สวัสดีครับพี่น้องครับ คือเก่าครับพี่น้อง อยู่กับช่องมงคลเกษตรฟาร์มครับ มื้อนี้ครับ กรีดยางครับพี่น้อง กรีดยางครับ ยามกลางเว็นครับ พ้อหนึ่งครับ พ้อยางหนึ่งครับพี่น้อง ชมมือได้ครับ นี่ครับพี่น้องครับ มากรีดยางยังพ้อเห็ดครับ นี่เห็นบ่ เห็ดปวกครับพี่น้อง มากรีดยางยังพ้อครับ มากรีดยางยังพ้อ คนดวงดีไปขี่กับพ้อเห็ดครับ อ้าว สาวสวยมาเก็บเห็ดครับ ได้ครับ ได้ เก็บเลยครับ ดู กรีดยางครับ มากรีดยาง พี่น้องเห็นปะครับ โอ้ งามๆ เนาะ แกงแล้วครับ ได้แกงอีกแล้วครับพี่น้อง กดติดตามมาด้วยครับเด้อพี่น้องเด้อ คลิปต่อไป ครับ เห็ดบ่มีสารพิษครับ นะ คนดวงดีครับ บู้ มือบังกล้อง เด้อพี่น้องเด้อ มาเก็บเห็ดนำกันครับ แต่ดอกสวยๆ ครับ โอ้ เดี๋ยวจะไปพุ้นละ นะครับ เดี๋ยว โอ้ย บ่ต้องไปเก็บไกลดอกพี่น้อง เก็บนำป่ายางนี่แหละ สวยครับ สวย ไปครับพี่น้อง ไปอีกครับ ต้นนี้เฒ่าแล้วครับ กรีดยางคู่มื้อครับ มากรีดที่ยามกลางเว็น โอ้ มากรีดที่ยามมื้อคืน มื้อนี้มากรีดกลางเว็นครับ ฟ้าครึ้มครับ เบิ่งเด้อพี่น้อง โอ้ย เฒ่าเบิด เฒ่าปานเจ้าของสวนครับ เบิ่งอีกครับ แถวยางครับ ป่ายางพี่น้อง ปลอดสารพิษครับ สวน นี่พี่น้อง บ่ได้ตัดต่อเลยคลิปนี้ครับบ่ได้ตัดต่อเลย แต่เห็ดครับมันปลาอย่างเห็ดบวกคือเก่าครับ
ไหนอะคุณน้อย
เก็บครับเก็บเก็บ นี่ต้องมาเก็บไก่แล้วพี่น้องครับหาเบิ่งเขียวคันดู จนมันเพิ่งเกิดนะครับ โอ้ยเตือนเท่า เท่าแล้วบ่ได้ดอกครับจุ่ม บางดอกก็ได้พี่น้องบางดอกก็บ่ได้
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
มันเหยียบเขามุน
ไปเหยียบไปแล้ว
ซ่อนไว้พี่น้องครับ ครับ ในป่ายางก็ออกครับพี่น้อง มองนั่นก็เคยออกอยู่ดิ อยู่ตีนสระนั่น เทิงๆ ครับ พี่น้องเบิ่งหมู่นี่ด้วยครับ ครับเห็ดปวกครับปวกล้วนๆครับปวกล้วนๆครับ โอ้บักนัดสุกก็มีบัด ก็จะแน่กินครับสวนยางครับ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง หมู่นี่ครับ โอ้ย กินอีกแล้วครับมื้อแลงแกงเห็ดปวกเข้า ลืมเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งแล้วอย่าลืมนะครับกดไลค์กดติดตามให้นำนะครับ ครับ จะได้เบิ่งคลิปดีๆครับ คุณน้องเด้อพี่น้องครับโอ้ยซ่อนเห็ดปวกครับ ซ่อนครับซ่อน นี่ พี่น้องดู แต่อยากครับเห็ดปวกครับปุ่นหนาวดูพี่น้อง หมุนอยู่ในใบยางครับ สุดยอดสุดยอดครับสุดยอด บ่เอิ้นคนมานครับ ปุ่นนะพี่น้องดู ปุ่นนะ มันเปิดขึ้นยังปล่อยอยู่ครับ ซุ่มเป็น อย่างขาดพี่น้อง เห็นไหม ครับซ่อนมาพี่น้อง ต้องเอามีดมากีบเนาะพี่น้องเนาะก็จะได้ขากันหมดผมจะดึงโซ่ดอกนึงนะพี่น้องเนาะ โอ้ย นี่แต่ดอกมุกๆพี่น้อง มันติดซ้ำนี่ด้วยพี่น้อง มันก็มีครับมันก็มี ครับอยู่ในป่าฉางพี่น้อง ครับพี่น้องมาเบิ่งน้ำกัน อยู่ในป่ายางครับ ครับเป็นจุ่มหนึ่ง เดี๋ยวเบิ่งครับจุ่มมันดอกน้อยๆครับพี่น้อง มันอยู่ใต้ใบเนี่ย ครับ มันเปิดในคอพี่น้อง อุ้ย ซ่อนมาครับพี่น้องคุณนะ อยู่ใต้ใบยางโอ้ย นี่นะพี่น้อง ครับเด้อผู้ใดมักแกงเห็ดครับ ครับครับ คือสิบ่ได้กรีดออกยางเบิ่งออกพี่น้อง เก็บเห็ดซะก่อนครับ ซ่อนไว้พี่น้องครับ
เรียบเลยตามาก หม้อหุงข้าวนี่ละใส่
บ่ได้ตั้งโตครับ มากรีดยางเนาะบ่ได้มาเก็บเห็ดเนาะ อันมีดอกน้อยๆครับ ครับ
เก็บหลาย เคยเก็บเห็ดเผาะ แต่นานนานแล้วตั้งแต่สงกรานต์ยังอยู่ เห็ดเผาะก็มันที่เก็บอ่ะ
จี้บางเส้นว่าเขาจะได้หามันนะครับ
มันไม่หา ไปไหนอีกอ่ะ
คุณครับต้อง มาพี่น้องมาเก็บเห็ดน้ำกันครับพี่น้อง จะดอกยังไงเนาะ กิ้มงัดจังสิ แต่งตัว
เอามันสุด เกิดมาอีก ชอบหา ชอบจิ้มแล้ว หา
ปลาแดกเก็บก็มีครับผู้ขั้นยังมาขั้นหนึ่งอยู่นี่ <laughs> โอ้เดี๋ยวมันเหยียบ ครับมึงดูอยู่ใต้ใบยางครับมึงดูพุ่น นะพี่เด้อพี่น้องเด้อ ลองเก็บไปครับเก็บจ่อๆนี่แหละครับพี่น้อง โอ้เฒ่าแล้วพี่น้องแต่ว่า ยังน้อยๆอยู่พี่น้อง
แต่มันก็ต้องแกงเลย
สวยพี่น้องสวย ครับ
หลาคุ้มเปล่าบ่บ่แม่น
เอาเบิ่งอีกครับพี่น้องครับ แต่เล็กๆน้อยๆครับผม นี่แต่เห็ดครับพี่น้อง แต่ตะเอตะเอ ต้นเขียวคาดครับพี่น้อง เปิดออกจังทายสุพี่สุน้องเบิ่งครับ อุ้ยฟ้าหลุด ครับ ซ่อนเนาะพี่น้อง ปานปลูกไว้ ครับอยู่ข้างกบบักนัด ซ่อนนะซ่อนครับซ่อน ครับ เก็บใบไม้ออกจังทายสุพี่สุน้องเบิ่งครับ มาพี่น้อง ครับ พี่น้องอยู่เงาบักนัดนี่ครับ อ่อนเอเล่ครับพี่น้องพุ่นอ่อนซ่อนครับ ครับพี่น้อง มีแต่เห็ดครับยายนี่ ครับเก็บมาได้ซ้ำนี่นะครับพี่น้อง ไอเต็มหม้อหุงข้าวแล้วครับ สิมีไปทั่วพุ่นละพี่น้อง ซ่อนพี่น้องซ่อนซ่อน ให้พี่ให้น้องครับมาเบิ่งน้ำกันแล้วก็มาเก็บน้ำกันตรงนี้เนาะครับเนาะ ครับ สิพาเบิ่งอีกครับพี่น้องอันนี้ก็ต้องค่อย พาพี่น้องขึ้นมาเก็บครับ นี่ยายไปทั่ว สวนยางเลยครับ นี่ครับหมู่หนึ่งอีกครับ หมู่หนึ่งครับ นี่ครับ ยางกระย่อยเพราะยางครับ ไม่ใช่ก่อน นี่ครับ แค่อย่างเดียวพี่น้อง นี่ครับอีกหมู่นึงพี่น้อง สวยๆนั่นเลยครับพี่น้อง มีแต่เห็ดครับปานปลูกไว้เอารถพุ่น ปลาอย่างครับปลาอย่างครับ เบิ่งอีกหมู่หนึ่งพี่น้อง อุ้ยหมู่นี่ อยากเท่านี้พี่น้องจุ่มนี่ ยายกันไปทั่วแล้วครับ จากเปิดหาเรียบร้อยแล้วพี่น้องบัดนี้สิพา น้องครับ ไปเก็บน้ำกันครับพี่น้องมัน ครับมูล นี่ก็เตือนเทาครับ บ่เห็น มาพี่น้องอีกสองดอกขึ้น เก็บเห็ดวันพี่น้อง บ่ได้มีดจิ้มเอาบ่สิ หน่อยๆ ขวดเอา โอ้ ซ่อนครับ ปวกครับพี่น้องเห็ดปวกคักๆแน่ๆนี่ ดอก ดูซุมน้อยๆ มีบ่ครับ ซ้อนบ่พี่น้อง ซ้อนบ่ ครับ ลองดู เล็กๆ ครับ เล็กๆ อุ้ย ซ้อนดิ คุณนะครับ มึงดู โอ้ นี่ ตรงนี้ดิ อุ้ย ซ้อนนี่ครับพี่น้อง ซ้อนนี่ ได้กันอยู่ครับ การปลูกไว้ในโรงเห็ดนี่ นี่ดอกนึง นี่ครับพี่น้องครับนี่ซุ่มมันเฒ่าครับ มาเห็นครับ เป็นมือว่านที่พอดีนะอู้เสียดายนะคุณ ครับ เก็บอะไรได้ครับเฒ่า หมดครับ พี่น้องได้ทิมไปเลยโอ้เสียดายครับเสียดาย ว่าเป็นยังครับตรงนี้ หมูนี่จุ่มอยู่ครับพอได้อยู่ครับ เป็นมือว่านนี่พอดีนะ นี่ก็จะเป็นไฟเถาพี่น้อง เบิ่งได้อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อกดติดตามไว้ครับ คลิปหน้าอาจสิหลายกว่านี้ครับ ครับเบิดแล้วครับเบิดสวนเพิ่นแล้วครับ นี่ครับตอนจบเป็นไลฟ์นี่แหละครับ นี่ครับ ไงครับกระมังไงครับ ขอบคุณครับขอบคุณที่เข้ามารับชมครับขอบคุณครับที่กดไลค์กดติดตามน้ำครับ ขอบคุณผู้เข้ามาชมใหม่น้ำครับ เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ